โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยพุ่งกระจายเลยเรียบร้อยทุกคนโอ้มานช้ำๆทุกคนเนะหอยปุ้มๆนะหอยคือค่อยๆเคยเห็นอยู่ห้ียพุ่งตอนนั้นนะทุกคนเอง อ้อโหอ่านี่นะเฮาใหญ่ขนาด Để จะเป็น วันนี้เราเขากลับขึ้นมาป่าคือเก้าได้นี่เราเขามาผู้เดียวเขา้าทีมงานแล้ะบริษมานันะ้นนะทีมงานบอกวา่างเลยต้องมาผู้เดียววันนี้เ้าสีตั้งใจขึ้นมาว่าสีไปหาเบิกปลากังนะังได้คือเขามาแล้วก็เ,เห็นปลากั้งหลายนะคนแต่เขาโซนเขาเจ้ายู่เอาแลวเขามียู่น้ำมันนะวนะันนี้เราขาสิไปเบิง,งนี่นะทุกคนน้ำแห้งป่ามันนะ สขึ้นปาปพุ่งง่ายคือเก้าอันนี้นะจุดเที่ที่จะไปซาปามาน์นมเนกาไก่ให้ทุกคนเนะเมิดน้ำกินเมิดนะทุกคนเลย เอาออกมาตุกน้อยนึงแต่ว่ามันมืดแล้วน้ำกิน่นนะเมยแล้วเอาสีรัดลงหอยนี่เลยเลยโอ้ทุกคนมะม่วงป่ากำลังสุกไก่ป่าหันอยู่ข้างหน้านี่ฮ้อุกมะม่วมมงป่ากำลังสุกนะนะหลายเลยล้นกองกับฟูเลยนี่นี่จะมะม่วงป่านะฮนะ โอ้ดิรุ่นกองกผูนิูโมงปานะโอ้สีเบิ่งมงปาอนกำลังซุกพอดีเลยมะมงนี่นะข้ามาซุกนี่มันมีซุกเรื่องมะมงปานะมันสีเป็นขาวๆนะอืม อ่าส้มเหรอกกนี่ส้มนะลายกกยูแทนี่มีประมาณสามสี่กกพอดีนะขนมันหวานนี่นะฝานหมูน่าจะมาย่ำกินมันส้มทุกคนนะ Uh, toh, đấy, Bẹp non phải, à, phải... non cốc đấy, cốc ừ. nữa, có miếng này cho nón nè, đi, đón mãi nhau nè, cho con đi, anh ạ, nhau cái lốc lót rồi, anh con, và cốc có này xếp cả nè, này đấy, để xịn nhau uhm. này, cho con, ừm, cáp đi, ส้มคือกันส้มคือเกาทุกคนเลยเด็วเด็ดต้นมันต้นมันกกมงป่าร้ายเท่านี้นะนต้นมาไฟป่าแท้ในชุกทุกคนเลยนะก,กำลังขิวๆนะอ,อยู่นะลกจะเจอเดี๋ยวมาไฟนี่ลกสลานอยู่เลยที่ลงโหย์นะ เอ็ดเฟอร์ได้บดดอเออเนี่ยเจอชาวบ้านเข้ามาหาโคพกินป่าทุกคนป่าว่างนี่นะมีแต่ปลาน้อยนะบอนอยู่เลอยลอยนะเด็กคือมาเมื่อกี้นี้เฮากัเาบเจอชาวบ้านนะทุกคนชาวบ้านเพิ่นมาหาป่านะเพิ่นกระปั่นปลาให้เฮาหลายเติมนะ พอให้เห่าเอาไปกินนะแบบนี้นะคนกุหลงอยู่ป้ามันมาเห็นกันแล้วก็มีกันค้มกินกันมีน้อยมีหลายสำเร็จก,ก็แบ่งกันนะแบ่งเฮ่อเดียวไปกินนะแต่นี้ก็เพิ่กนกน็มือแล้วนะแต่เห่าก็ไม่เบิ่งซ้ำเพิ่นลักายก้องเห่าก็สี่ปต่อแล้วบอล เอาไปจออใกล้เมื่อกี้นี่กะโอ้ทุกคนเห็นเข้ามาเลยแต่มีท่านมั้นะรักขราเลยรีีปล่โสเท่าเลย้ึลเลยเอาต่อะนะ ื้นนะบอกว่ามันตื้นหมูตื้นฟาดเลยบ่เลยปู๊บเคยป้าตื้นนะน่าจะเป็นหมูฟาดเนี่ยทุกคนเลยมันโทรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจอไปเพิ่งนึ่งคันนะน่าจะเป็นหมูทุกคนเลย คลาบคลาบสิ ยิงใกล้ทุกคนทีบุที่ครับโอ้เร่ายไปทุกคน,นโอ้ทุกคนเลยยิ่งใกลก้ังมีทือนะมันยู่นี่ใกล้หลายโตขนาดเลยประมาณห้าหกตัวและไก่เนี่ยไก่แม่เป็นมืดกับไก่ผู้จวนึงไก่พู้ตัวห้อยนิ่นไก่ตัวหันนี่ มันโถงก่อแก่มาตามโภยจักมันโถงยังนะเอาสิเปเล็บบมึงมันคือฟาดลงมาทุกคนเขาจานเป็นฟาดเป็นหมู่นี่แล้วมันโถงมันกระตาเป๊กปักเป๊กปักหึงทึบไก่้โถงหมู่ป่าเลยนะเสียดายนะโอเคเพรามันโถงยังมันกระตาเป๊กปักเปกเ๊กปกักหลายบาทเตึบ เฮายยาว่ามันตื่นยังตื่นหมูป่านะห้อยไม่ไหม้ยสงสัยหมูป่านี่ได้ขึ้นเห่านี่ทุกคนแต่ว่าใกล้นี้ยังมีหูวจักนะแต่ใกล้นี้มันท้วงมูม้เนมันกังตาหลายโตขนาดนะี้ห้อยเพียงอ่ะอ๋อห้อยอย่างน,นี้ทุกคนอ๋อมันห้อยกระเตวะ น่าจะมีเมนแน่ทุก่นหอยปุ่มๆนะอ้หอยคือหอยค่อยเคยเห็นอยู่ห้ยพุ่งตัอนั้นนะทุกคนนี่นะหอยนี่นะหอยใหญ่ขนาดเลยหอยลี้งบอกว่าหัวเมนนะหอยลี้งมันมีมดนะทุกคน นะห้อยนะโอ้ไก่ดีนอันนี้แลนี่เจ้อพี่ห้อยลงน้ำพูดนะพี่ห้อยอยางคิ้วนะนะเฮ้ยมันมีเมนไก่ยางให้ทุกคนเลยนี่ห้อยนิ้วมือ,อยางข้างนี้นะ เหี้ยเลยทุกคนเลยทั้งเป็นห้อยอยังนะพ่อก็มีเคยเห็นมันน่าจะเป็นห้อย,อยท่านี่หรือว่ามีเป็นมีนะทุกคนห้อยปุ้มแบบน,นี้นะห้อยลงมาก,กินน้ำไม่ไหม้ยุขี้เงยมันอยางขึ้นนี่นะมันหยางขึ้นโอ้ยมันน่าจะดินขึ้นไปพอหมู่เลยนะหมู่ก็เต้นขึ้นไปฟังนะห้อยน้วก็ขึ้นไปฟังงงะนนะห้อยนะหยางขึ้นไปพุกห้อยนี่ ค้ายคือแหละลี่ง่ายนะทุกคนเลยรีงง่ายลีงทนนะเพราตั้งแต่ว่ามันมันห้อยห้อยมีอันนั้นนะห้อยมันมีเป์มีเป์มีคล้ายคือห้อยคนแต่ว่ามันมันจะปุ้มห้อยมันนี่ดีทุกคนห้อยห้อยตัวเก้าเลยมันอย่างหาปลานี่โอ้ยน่าก็ไปวิ่งห้อยเนี่ยนะ ห่อยสักสักพับปุ่มมาหน่าทุกคนอยังไม่ต้องฟังเลยนะนห้อยมาหนะห้อยไปข้างหน้าผูเข่าวกัว่าสีมาเอาป่าว่างนี้ทุกคนเลยเขามาเห็นโล่เมื่อก่อนน้น้ำน้ำนี้ทรัฟนี้เลยป่านี้คลูกคล้วยอยู่มือนนั้วนะมีเอ็นเชอร์ก็เลยมีเอานะมาหาไม่นี่ชเชฟเพลอเอาไปกินมั้งล่ะห้อยโชฟเพลนี่ โอ้มาเอาอก้อนฮะจนได้นะทุกคนเลยห้อยมนันห้อยมนันยังตามกี่หินเลยเนะนียนี่น่าจะเป็นห้อยหินตัวนี้แต่ตัวนี้นี่ทุกคนหนึ่งสองสี่นี่ซ้ำกับตัวคอยหินเลยโอ้มันลงมากินน้ำนะฮนะน้ำเนี่เอาอล่องอยู่รอบนะี้มันงอขี้หินหน,นะหนี้เลยนะห้อยมัน แต่ว่าอันกินเขาก็มีอยู่ได้แต่อันชาวบ้านเพื่อนเอาคือปลากร้างประมันอกจะค,คอยได้ยินเสียงยางแต่คอยกำจุดมีได้ว่ามันอยู่จุดเลิกควา้วาควา้คว้เตนมันคอยม่ได้ตั้งใจนะนะทุกคนของแท้ของแท้ตัวนี้ห้อยลิงตัวนี้นี่ห้อยลิงตัวนี้นี่ คณนะโซนตีนมันอยู่พี่อันน้ำอันนี้นะน้ำคอยเอทือเมื่อกี้นี่น้ำตัวนี้นะแต่ว่าหอยทางน้ันี่นะหอยลิงลิงน่าจะหลายลงมาคู่มือทุกคนเห็นนะห้อยมนันนี่มันเย็บแถวนี้นะลงมาาก,กินน้ำนะ Oof. ปุกปุปุปุุน้อยตรวนี้งปุ๊ปุตัวนี้้โอเคเออโอ้ไปดูเลวปุปุกคนนี้เอานี้ยเยมันปากปุ๊บทุ๊พอด <Joshua> please, like ีปากเก็บตอนนี้นะลายปแลนะ ที่ทำสร้างไว้กลิ่นลบหน้าทุกคนเลยเย็นน้ำอยู่นี่นะน้ำบอ่อนะโอเคแล้วปลาเขาก็ได้เช่นนี้ทุกคนเลยคือหละพอครบพอกินแล้วนี่นะปลาดุกกระตัวใหญ่ตึ๊บเลยปลากังก็ได้หลายตัวตึ<า>๊บอ่าเอ็ดยูเอ็ดกินก่อน,นทุกคนเลยป่ามันพักอยู่นะโอเคทุกคน เฮามาพักโดนเฮาอยู่มั้หละทุกคนเลยมานอนกับปุซินมืน้นะตัวรอบได้เงินเสงนน่แหละเฮาสิมาพักอยู่นี่นะเพราะว่ามันเคอน้ำน้ำมันสะอาดอยู่ม่งนี้นะน้ำกลิ่นเฮานะ คือป่าสะบ้านเขาเออฮ่เนีทุกคนก็ตรงประคังตรงใหญ่ๆเลยเขาจะกินข้าวู่เนอรอนี้นะเดี๋ยวเขาเอ็ดบอนกินข้าวเขาเรียบร้อยแล้วน่านจะสุกแล้วโอ้พอแล้วนะปิงปลาเขากะนี่การ์ดมันปิงปลาในนู่นมันี้นี่จะปลานะ ตักสีปาาตอนนี้ทุกคนค่อยว่าเยอะมือ้ะบัดคนได้ยินเสียงไก่ป่าสะนะเดี๋ยวค่อยสิโตมานะทุกคน มันปิดกิด่งพูนะทุกคนมันหันเมื่อกี้นี่ถ้าพวกนี้มันชุกข้างหน้านี่ทุกคนฉากกวากอยู่ฉากวากว้างรีบร้อยทุกคนตอนนี้คนยิ่งละมันเต้นกันทั้งหมดโอ้เรียบร้อยเรียบร้อยคงกระจายเลย เรียบร้อยทุกคนอาต้โป้เดินมาน่นี่เดินจะโคยนะอ๋อเต้นแต่ถาดมาทุกคนเลยมเต้นขึ้นมาแต่ผู้มานตตวซ้ำคำนะจอบอันอยู่แถวข้างลุม่มคนนะเมื่อจะจอบนะแต่ตัวนี้มีตีจะ่มีต้อนะค่อยเอาเสียงสายเสียงโทรศัพท์ต้อนะค่อยละอัดให้ฟังบ่ได้นะ หมานช้ำค้ำทุกคนเอ้นี่เข้ากะมีได้เอ็ดกินได้ทุกคนเลยได้แล้วกะกะบสีอเมอร์อื้นอเมอร,เมร์สู้ค,อคอรอบโคกินพลเร่ต,ตัวนี้นะขั้นได้ท่ายคลิปอีก,ก่ามื่ออื่นพลเร่ทุกคนเลยไปล่อลุน้นว่าห้าสีเอ็ดไนดะ้เลือกกินสู้พ่อแม่กลิ่นพลเร่โอตัวหมานแล้วขนคูฉลาดเลยเต็มกระถัดเข้ามาหน่ะอ๋อตัวหมานแล้วทุกคนเอ้ย ได้เก็บป่าสำาแรงนะเรียบร้อยมีตีงเลยนะกลับมองเลยอ๋อเฮาเหน่งมันทุกคนเลยนี่นเหน่งเตะเลยนี่นะเฮาเหน่งมันท่านคอยมีพลาดเท่ามันเสาเนี่นะคอยเอาแต่เสานีนะ่ทุกคนไอ้ไก่เนี่ยคอยยิ่งอีเสามือมือเสานี่แหละต่อคอยมา้ยิ่งอยู่คนพุ่งเสานี่นะแต่ว่ามันอันนั้นนะยิ่งมันมีชื่อเอาก็เลย หาทาป่าขึ้นมานี่ผัดกระลังวาซิเมอร์นะสิงหันเอกเอกเอกเต้นเ,เ,เ,เข้ามาต่อผัดเอาเอาจนได้นะปะมือค่อยปะาถงปะาเกิบอยุพียางขึ้นไปจอบนะค่อยกรับลงมาแล้ววาซิเมอร์เลยมาแล้วคู้ปังใหญ่เลยนี่นะเรียบร้อยสวยงาม โอเคทุกคนเลยเดี๋ยวไปลุ้นในอีพี่ต่อไปนะเฮาสีอเมอร์สู้ข้อโพกินนี่นะอันคือมาป้าแต่ละเธอกับพ่อแม่กับมีมีได้เคยกินเลยนะแตะหะ่หึงแล้วพ่อแม่กับมีได้กินไก่ป้านั่นนะวันนี้กับเฮาสีอมอรูสู้เพิ่นกินนะอันนี้นะขั้นมีได้เอ็ดกินเมแรงกับเมื่ออื่นผู้แรกเฮาสีทายเบิง้งว่าสีเอ็ดก้อยเอ็ดลาบสู้เพิ่นกินกับมีแต่มาป้านี่ได้แต่อดนะแต่ว่า เพิ่นบริกินน้ำนะแต่ว่าเขาก็เยอะเ,อเมื่อเพิ่นกินน้ำเหมือนนี้นะพูดง่ายเลยโอ้มัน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 ไปกลับบ้านแล้วบ้าน